ง่ายอยู่เนาะ
ทำง่าย
มันติดร่องเหมืองเนาะ
อืม
แล้วก็ไปถึงตรงนั้น มันก็จะเป็นร่องไอ้มันจะเป็นร่องเหมืองที่เขาทำขึ้นเนาะ ขอเดินไปถึง
สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะครับ แปลงนี้ขนาด สอง ไร่ หนึ่ง งาน หกสิบ ตารางวานะครับ อยู่ที่บ้านทุ่งสแกง ตำบลบ้านขอ อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปางนะครับ แปลงนี้เนี่ยอยู่ในชุมชนนะครับ ติดลำเหมืองหัวท้ายน้ำดีมากนะครับ วิวเขาพาโนรามาเลยนะครับ แปลงนี้นะครับ ที่ดินอยู่หน้าวัดทุ่งสแกงนะครับ วัด ทางภาคเหนือนะครับ จะไม่มีเมรุ นายวัดนะครับ ตัวนี้นี่ไม่ต้องห่วงนะครับ น่าอยู่มากนะครับ แปลงนี้น้ำไฟพร้อมนะครับ ราคานะครับ ขายเหมาแปลงนะครับ ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ถ้าหากว่าสนใจนะครับ เบอร์โทร และเบอร์ไลน์นะครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง ห้า ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สี่ นะครับ ยินดีให้ข้อมูลนะครับ หรือว่า ถ้าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถ ติดต่อขอข้อมูลทางหน้าเพจได้อีกทีหนึ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ